ณเดชน์เผยภาพแหวนวงโตพร้อมแท็กญาญ่างานนี้มีลุ้น ณเดชน์คุกิมิยะโพสต์ภาพสวมแหวนแท็กไอจีหาญาญ่าอุรัสยา แฟนคลับตื่นเต้นงานนี้มีลุ้นไหม แซวแหวนวงนี้ญาญ่าจองแล้ว เชียร์แต่งเลยคราวก่อนคู่รักนักแสดงณเดชน์คุกิมิยะและญาญ่าอุรัสยา ก็ทำแฟนคลับหัวใจพองโตกับภาพคู่แบบแก้มแนบแก้มโปรยความหวานทะลุพิกัด เท่านั้นไม่พอยังมีการเขียนแคปชั่นบอกคิดถึงกันออกสื่อไปอีก ไม่ให้เขินจิกหมอนยังไงไหวล่ะคะเนี่ยล่าสุด สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณเดชน์คุกิมิยะโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมตามปกติ แต่ที่พิเศษกว่าในคราวก่อนนี้ก็คือ เจ้าตัวตั้งใจโชว์แหวนที่นิ้วชี้พร้อมแท็กหาหวานใจสาวยาย่าอุรัสยา ทำแฟนๆแตกตื่นกันยกใหญ่ว่าแบบนี้มีนัยอะไรหรือเปล่า ขณะที่สาวยาย่าก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ว่า อีโมจิรูปหัวใจสีแดง ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาแซวกันแบบรัวๆ ว่าคู่นี้น่ารักไม่แผ่วเลย สงสัยแหวนวงนี้ยาย่าจองแล้วบ้างก็บอกว่าอยากให้ทั้งคู่คบกันไปจนแต่งงานในอนาคตเลย คอยเติมเต็มความหวานให้กันไม่มีขาด เห็นแบบนี้แล้วแฟนๆก็ชื่นใจว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ อย่าลืมบอกกันด้วยนะคะ